สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถเข้าใหม่อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะถึงคิวของ Honda CRV ค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ปี 2017 จด 2018 นะคะ detail นะคะ รายละเอียดภายนอกภายในจัดเต็มแน่นอน แต่ว่าจะมีอะไรให้ว้าวบ้างนะคะ เดี๋ยวขอพาชมรอบนอกกันก่อนเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าได้เป็นกระจังหน้าเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รายละเอียด CRV ครบถ้วนชัดเจนค่ะ แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ มากับตัวรถแบบนี้เลย คันนี้นะคะเป็นสีดำสม่ำเสมอรอบคันนะคะ ที่เอามาตั้งโชว์ตอนนี้คือล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะ ยังไม่มีการปรับสภาพใด ๆ ดังนั้นนะคะรถรายละเอียดคันนี้เรียกว่าเป็นรถสวยรถดีรถคัดเกรดแน่นอนค่ะ เดี๋ยววนมาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลัง CRV คันนี้นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยและสามารถกดเปิดด้านหลังจากรีโมทนะคะ คันนี้เป็นเปิดแบบไฟฟ้าค่ะ นี่นะคะ ก็จะมี ที่เก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถถอดตรงนี้ ยกออกได้ค่ะ หรือว่าถ้ามีสัมภาระเยอะ สามารถพับเบาะแถวที่ 3 นะคะ ลงไปได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เลยค่ะ อย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นไฟฟ้าตอนกดปิดนะคะ ลูกค้ากดจากตรงนี้ ฝาหลังก็จะพับลงแล้วค่ะ ไม่ต้องใช้แรงใด ๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ CRV คันนี้นะคะ มีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย ถือว่าเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่านะคะคันนี้ ตัว CRV คันนี้นะคะ สิ่งที่ได้เนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ ไฟฟ้าปรับระบบไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะคะ เริ่มต้นที่พวงมาลัยเลยค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ปุ่มทุกอย่างสามารถ control ได้จากตรงนี้เลยค่ะ จะเพิ่มจะรับสายจะเพิ่มเสียงอะไรก็กดตรงนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ค่ะ วิทยุเรามีมาให้จากตรงนี้เลยนะคะ โอเค คอนโซลนะคะทำออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างหรูหรานะคะ เพราะว่าด้วยความเป็น CRV เนาะความหรูหรา ความมีสไตล์ luxu อะค่ะ เขาเป็นเอกลักษณ์ของตัว Honda อยู่แล้ว แล้วก็คันนี้เป็น Push Start นะคะ นี่ แล้วก็ขอเสริม detail นิดนึง พวกไฟหรี่ไฟอะไรสามารถปรับระดับได้จากตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็คันนี้เป็น เบรกไฟฟ้านะคะ ค่อนข้างน่าขับมากๆเลยค่ะคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวขอ move ไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะคะ ด้วยความที่เป็นรถ7ที่นั่งค่ะ เบาะแถว2นะคะ สามารถปรับพับลงได้นะคะ ทั้ง2ตัว คันนี้นะคะจะมีแอร์หลังมาให้ตรงในส่วนด้านนี้ค่ะ ไฟอยู่ด้านบนนะคะ และแถวที่3ค่ะจัด แอร์นะคะ มาให้จุกๆเลยทั้ง4ตัว สามารถปรับระดับได้เลย ไม่ต้อง control จากฝั่งคนขับนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เบาะไฟฟ้า ด้านหลังปิดด้วยไฟฟ้านะคะ ก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยอยากได้รถครอบครัว คันใหม่ที่สามารถใช้ยาวและออปชั่นเต็มแล้วก็ราคาไม่แรงอะค่ะ ขอแนะนำเป็นตัว Honda CRV คันนี้เลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 819,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เรียกว่าเป็นราคากำลังพอดีแล้วก็จับต้องได้ผ่อนไม่แรงมากนะคะสำหรับคันนี้ และที่สำคัญนะคะ สามารถจัดยอดจัดไฟแนนซ์ได้ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์กับทางเราค่ะ ก็อย่างไรใครสนใจนะคะ CRV คันนี้นะคะ ก็แคปรูปเข้ามาแล้วก็สอบถามได้ที่ Line @thorauto ได้เลยค่ะ หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ เรามีแอดมินนะคะ คอยให้บริการข้อมูลเรื่องรถให้อยู่นะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เอกสารมีไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ขอแค่ลูกค้านะคะ มี statement นะคะ มีสลิปเงินเดือนนะคะ แล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแค่นี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ซื้อรถออกรถได้แล้วค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่อง YouTube อันนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะลงคลิปอย่างสม่ำเสมอกันทุกวันแน่นอนค่ะ แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ